動くと殺す。念を使うと殺す。声を出しても殺す。かかったらゆっくり目を閉じろ。二度と俺たちの前に汚ねえ面出すな。約束だぜ。
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับ skin Killua นะครับ ที่คาดว่าน่าจะแพงกว่าคุราปิก้าไปอีกคุราปิก้า 3,000 บวก 2,000 บวกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะ 4,000 บวกหรือเปล่า และเรื่องของ skin ที่อาจจะหมุนมุมกล้องไม่ได้นะพอหมุนแล้วแบบเจอ bug ตาเหล่อะไรแบบนี้เนาะเป็นเรื่องของมุมกล้องในการสร้าง และนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในการโจมตีนะครับ ปึ๊บ skill 2ของนาคอสนี่มันใหญ่อยู่ละนะ เวลาตีเนี่ย ท่านผู้ชมลองไปเทียบดูนะครับว่าตัวเล็กลงกว่านาคอสร่างปกติหรือเปล่า เอลสูมันจะซูมโดนไหมเนี่ย นี่มันวัยเด็กของ Dimension Breaker ของนาคอส มีเอฟเฟกต์โยโย่สายฟ้าแบบรวดเร็ว ผมยังไม่เห็นโยโย่กันเลย เหมือนใช้มือตี ขอไปรับ creep กลางสักแป๊บ
今から追いかければまだ間に合う。
โอเค
An enemy has been defeated.
Double kill
やっぱ俺も走ろうっと。
มาแล้วครับ ตาย เราต้องเร็วกว่านี้คิรัว โอเค ก็เข้าอยู่นะสำหรับคิรัวมาเป็นนาคอสเนี่ยนะครับคือมันเป็นตัวที่เร็วอยู่แล้ว
やったぜ。
ชื่อ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตาย ตายทั้งสอง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
I'm sorry เลยนะครับผมก็ไม่ใช่เมนนาคอสด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
100โกหรือเปล่า
いいから先を急ごうぜ。今から追いかければまだ間に合う。
ชึบ121น่าจะได้อยู่มั้ง
音殺して動くの。
อ้าวอะไรอะอะไร คุณจะพิ้วเหรอ ย้อน ปับ ทีมี่ตดแรงจัด ไม่กล้าเล่นในตัวนี้ ชึบชึบชึบ ในต้นไม้กลัวมันตกแล้วแบบรวบนะครับ เอฟเฟกต์ก็ใหญ่อลังการดีนะครับในการตีเนี่ยนะ นี่ก็แบบบังมังกรเลยเวลาตีปุ๊บ โอเค แต่ว่าสีของ Dimension Breaker นี่ผมคิดว่าสวยกว่านะ
ナイフよりよく切れる。
แล้วก็เวลาตี skill ที่2เนี่ย Dimension Breaker นี่คือชนะไปเลยนะครับ สวยมาก โอ้โห ตรงกลาง เฮ้ย เลือดแบบนี้ เอ้าย้อน มี flicker damage ทำไมมันเหลือแค่นั้นวะ ไม่ตายไปเลย
Your team has destroyed a tower.
แป๊บเดียวเลือดเต็มแล้ว พองี้นี่เอง
癖になってんだ。音殺して動くの。
นะครับ เอา ฮีล่า โอเคแป๊บหนึ่ง เกิดบ่อนะครับ เราต้องตีอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเราแรงกว่านี้ก็น่าจะ skill 2ทีเดียวอะ แต่ว่าผมฟาร์มช้าไปหน่อยหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
แย่งให้หมด
やっぱ俺もそうっと。やったぜ。
มาเยอะ เกือบไม่รอด อันนี้จะทำแบบนาคอสเซียน ชึบแล้วก็หนีโอ้โหเฮ้ยนาคอสนาคอส
今から追いかける。まだ間に合う。
จ้าเอ
Defeated. Legendary.
จิมมี่โอ้ จิมมี่ไม่กดให้ โอ้มี ulti นะครับเห็นไหม โดนบิดเฉยเลย โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ skin ใหม่นะคอสนะคิรัว เนี่ยเขามี ulti แล้วเขาไปกดแบบ ที่จริงมีเอฟเฟกต์ปุ่มแล้วก็เอฟเฟกต์ป้ายด้วยแบบได้อรรถรสในการเล่น ประมาณนี้ครับอย่าลืมกด sub นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
命をかけるだけ命を借力は使うと
さをサボり夜を吐き出し、いかんとする我がさが湧き立つこの感情は白か黒か、目指す未来と置いてけぼりにしてきた過去。ねじれ。